สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านวันนี้ ผมจะมีคลิปมาสอนนะครับทำ เกี่ยวกับการใส่แบตเตอรี่รถยนต์นะครับอันนี้ผมสั่งแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าสั่งจาก Shopee ถูกกว่านะครับผมก็เลยสั่งจากแอปนี้มานะครับ เป็นของ 3K แบตเตอรี่นะครับก็อยู่ที่ราคาก็อยู่ที่รวมค่าขนส่งแล้วก็อยู่ที่ 1,500 นะครับ 1,530 กว่าบาทเนี่ยประมาณเนี้ย35 36 บาทไม่แพงมากนะครับ แต่ถ้าซื้อที่ร้านก็จะแพงนะครับผมก็เลยสั่งมานะครับ นี่การสั่งก็ค่าขนส่งหรืออะไรก็เขาบวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับค่าขนส่งก็30 กว่าบาทหรือ100 กว่าบาทอะไรเนี่ยไม่แน่ใจ100 กว่าบาทมั้ง เสร็จแล้วก็ จะได้แบตเตอรี่มาแบบนี้นะครับทีนี้ก็จะมีนะครับมีในส่วนของข้อเสียหายก็มีน้ำกรดนะครับน้ำกรดก็จะหกบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้ได้แล้วก็เราก็ เอามาเดี๋ยวเราก็จะชาร์จไฟก่อนนะครับผมก็จะชาร์จไฟนะครับผมมีที่ชาร์จไฟ การเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ยากมากนะครับเราเปลี่ยนเองได้นะครับสั่งเพียงแต่ว่าสั่งขั้วแบตเตอรี่ให้ถูกนะครับมันมีขั้วซ้ายขั้วขวาสลับกันนะครับก็ดูให้ดีดูที่รถของเรานะครับว่าเรา ขั้วเราบวกอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวานะครับแล้วเราก็สั่งมาตามนั้นเลยนะครับ ถ้าสั่งผิดก็จะใช้ไม่ได้ครับเพราะสายเขาจะสั้นนะครับสายที่ติดรถมา อันนี้ท่านผู้ชมก็ดูผมไปตามคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนง่ายๆเผื่อใครนะครับทำไม่เป็นนะครับโดยที่ไม่ต้องจ้างเขานะครับใช้เครื่องมือก็แค่ไขควงตัวเดียวก็ใช้ได้แล้วครับมันไม่ได้ยากมาก ผมหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ต่อท่านหลายๆคนนะครับเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยนะครับ เนี่ยครับซื้อมานะครับนี่ราคา 1,300 นะครับ 1,300 1,400 บวกค่าขนส่งก็ประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 1,530 บาทหรืออะไรนี่แหละประมาณนี้ ก็จะได้แบตเตอรี่นี้มานะครับจะถูกกว่าตามร้านทั่วไปประมาณ 300-400 บาทนะครับ ทีนี้ก็ซื้อมาก็มันมีน้ำกลั่นหกอะไรหกก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ชาร์จไฟนะครับผมก็จะชาร์จไฟไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับให้มันเต็มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปติดตั้งบนรถยนต์นะครับเพราะรถผมแบตมันเสื่อมนะครับ ผมจะใช้ของไม่ค่อยแพงนะครับอย่างตัวนี้ผมก็ซื้อมา200 กว่าบาทนะครับที่สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ก็ราคาถูกแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับนี่ผมใช้มา หลายปีมากแล้วครับเนี่ยก็ใช้เวลาแบตเสื่อมแบตหมดนะครับสตาร์ทรถไม่ติดนะครับก็ติด แต่ต้องใช้ไฟนะครับต้องเสียบไฟกับเขาไว้เสียบไฟบ้านนะครับแล้วก็ชาร์จประมาณ10 นาทีก็ สตาร์ทได้แล้วครับถ้าแบตหมด เดี๋ยวผมก็จะเอาไปติดตั้งนะครับก็นี่หม้อลูกนี้ก็รับประกัน1 ปีนะครับ1 ปีนี่บวกลบครับเวลาสั่งแบตเตอรี่นะครับก็สำคัญก็คือดูขั้วให้ตรงนะครับขั้วบางทีกลับซ้ายกลับขวานะครับเราต้องดูรถเราแล้วเราจึงสั่งนะครับไม่งั้นจะผิด ก็จะใส่ไม่ได้ครับแล้วก็ ใส่แบตเตอรี่ก็ เวลาใส่เสร็จก็มันจะเครื่องยนต์มันจะสั่นนะครับเพราะรถสมัยใหม่นะสมองกลเขาจะ มันยังไงเดียมันเขาจะลืมนะครับเหมือนเขาลืมอะไรสักอย่างเขาจะสั่นนะครับสั่นก็แหละแต่ไม่ต้องตกใจนะครับ สั่นเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยตับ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 แต่สักพักนะครับ เวลาเราขับรถวิ่งไปสัก10 กิโล20 โลเนี่ยมันก็จะหายไปเองนะครับไม่ต้องตกใจ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะพับใส่นะครับ เราก็จะมาถอดน็อตออกนะครับถอดขั้วนะครับขั้วแบตเตอรี่ นี่เราก็ถอดออกเลย ถอดออกนะครับ ก็ถอดขั้วลบ ขั้วบวกนะครับขั้วบวกถอดออก เปลี่ยนง่ายครับไม่ได้ยาก แค่นี้นะครับก็เสร็จ นี่เราก็จะมาถอดขายึดแบตเตอรี่นะครับ อันนี้สำหรับรถเก๋งนะครับอันนี้ผมใช้รถ vios นะครับ แบตเสื่อมครับ3 ปีก็เสื่อม แบตเตอรี่3 ปีก็เต็มที่ครับมันก็จะเสื่อม ไปตามสภาพ ไม่ว่าเราจะดูแลรักษายังไงมันก็จะเสื่อมนะครับเพราะว่าของพวกนี้มีอายุนะครับการใช้งาน ก็จะยกแบตเตอรี่ออกนะครับ จะมีขา นานแล้วมันได้ยกเลย ถาดรองแบตเตอรี่ก็ถอดออกมาเช็ดซะมั่งนะครับทำความสะอาด ก็ยกแบตใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับแบตใหม่ ดูให้ดีนะครับท่านผู้ชมอย่าใส่ขั้วบวกขั้วลบผิดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ ตัวล็อกนะครับปกตินะครับแค่นี้เองนะครับก็เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่ขั้วนะครับใส่ขั้วให้ถูกต้องนะครับ ก็จะขันน็อตให้แน่นนะเพื่อยึดแบตเตอรี่ไม่ให้มันเลื่อนไปเลื่อนมา ประมาณนี้ครับไม่ต้องแน่นเยอะ พอประมาณพอประมาณ แล้วถอดขั้ว บวกขั้วลบออกนะครับ ก็สวมเข้าไปเลย ตอกลงไปให้แน่นนะครับท่านผู้ชม ตอกให้แน่นก็ขันน็อต โอเคครับขันให้ตึงนะครับไม่งั้นแบตก็ หลวมก็จะสตาร์ทติดยากนะครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่ใช่สายเป็นถ้าเป็นรถทั่วไปก็ไม่มีอะไรครับอันนี้เป็นฟิวส์เครื่องเสียงครับรถผมมีฟิวส์เครื่องเสียงถ้าไม่มีฟิวส์เครื่องเสียงก็จะ สายนี้ก็จะไม่มีฟิวส์ตัวนี้นะครับก็มาชนแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ก็ตามนี้เดี๋ยวผมจะลองไปสตาร์ทให้ดูนะครับ เนี่ยครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ vios นะครับ vios ปี 2009 นะครับรถผมเป็น vios ปี 2009 ครับรถเก่าแล้วครับ ก็ต้องซ่อม ดูแลไปเรื่อยนะครับก็ตามนี้ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรผมก็จะมานำเสนอต่อนะครับ